รถ หนึ่ง ปีวิ่งไม่ถึง หนึ่งหมื่น โลกับไมล์เพียงแค่ เก้าพันเก้าร้อย กว่ากิโลเท่านั้น มาดูกันค่ะว่า Toyota Revo คันนี้ปี ยี่สิบสาม มีอะไรมานำเสนอกันบ้างนี่เลย กระจังหน้ามากับสีดำตัดขอบโครเมียมแบบนี้ และที่สำคัญไฟใหม่กริบกริบแบบนี้เลยนะคะ แล้วมานี่ค่ะที่บอกว่าใส่หล่อแต่งหล่อให้แล้วก็มากับแม็กขอบ สิบแปด ยางใหม่มือหนึ่งปี ยี่สิบสี่ นะคะ คันนี้กระจกมองข้างก็มาให้มีไฟเลี้ยวมาให้อ่ะพาดูภายในกันหน่อยค่ะสำหรับภายในจะเจอเบาะนะคะ ตัวนี้ไม่เก็บความร้อนนะคะ และมากับเกียร์ หก สปีด ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เป็นจอทัชสกรีนและไมล์เพียงแค่ เก้าพันเก้าร้อย กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ ใครสนใจรีบติดต่อนะคะ รถเข้ามามีน้อยและมีคันเดียวเท่านั้น สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นติดต่อนุ้ย ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง แปด เก้า แปด หก เก้า แปด มีคันเดียวที่ร้านแตงโมคาร์